อืมวันนี้หนุ่มๆได้ทาโก้ทุกคน ทาโก้ทาโก้มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อไก่ ผสมกับเอ่อ กับผงทาโก้นะจ๊ะผงเอ่อ season seasoning ทาโก้นะนะ แล้วก็เป็นผักต่างๆจ้ะเป็นหอมหัวใหญ่มีแตงมีชีส แล้วก็มีเอ่อ เอ่อครีมเปรี้ยวจ้ะแล้วก็เป็นเป็นซอสซอสทาโก้เนาะ หันละ
This is taco falang.
แล้วก็เป็นอันอันนี้เป็นอันนี้หลายคนถามมาเลยว่าข่อยเฮ็ดเองบ่ซื้อสำเร็จเด้อจ้ะเฮ็ดบ่เป็นเด้อซื้อสำเร็จอันนี้มันเฮ็ดมาจาก ข้าวโพด ข้าวโพดโอเค varsågod อันนี้อาหารของสามหนุ่มเนาะจ้ะสามหนุ่ม เป็นทาโก้ กินเลย
ฝีมือผมกับพ่อ
เหรอ จริงเหรอ
แม่ไม่กินทาโก้ แต่ว่าแม่ต้องชิม
Har du pengarna eller?
อืม
แดดดีจ้ะ แดดดีแดดดี
ต้องเอาเยอะๆอย่างนี้
Typ vad är det mer?
พ่อจะช่วยผม
อืมกินไป
Det blir den här. Annars bra.
อืม
ผมครับ
ชีส
แต่แบบอยากกินอยากกินผักหยังก็ใส่ลงไปยังสี่นะจ๊ะง่าย
ใส่ข้าวพอได้แต่ว่าลืม
ๆฮะ
ลืมข้าวพอ
เออไม่ได้ซื้อข้าวโพดอีกแล้ว
อือฮึ
ก็เวลาเวลาไปซื้อของกับแม่ก็ไม่ไอ้นี่เนาะอะไร ตัวเองชอบอะไรก็ไม่หยิบเอา
วันนี้มีเออวันนี้เอาแต่งเยอะ
เอาแตงเยอะๆวันนี้ ก็แล้วแต่กินไปชอบ
ๆอืม
แมทธิวไปไหนมา
ไปเล่นกับเพื่อน
ไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วเหรอ
อืม
อืม ก็ดี เดี๋ยวแม่แม่กับพ่อออกไปข้างนอกนะ ไปกินกาแฟ
วันนี้
เอ้าไปได้หรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมป๊าป๊า
Jag vill äta kaffe med dig ikväll ute.
Går ut och dricka kaffe?
อืม
ส่วน
Go beer.
ส่วนพ่อบ้านไป
แล้วก็ผมกับอเล็กอยู่บ้านทั้งนี้
เหรอ จะอยู่บ้านใช่ไหมให้พ่อกับแม่ไปใช่ไหม
อืม
แล้วก็น้องไปด้วย
พ่อกับแม่เอา romantic time
เอา romantic time
แล้วก็น้องไปด้วยแล้วก็ผมอยู่บ้านเอง
โอ้ Så bra då เหรอ
Now I can finally take off my
แม่ไปได้ใช่ไหม
Mm, แม่ไปได้
แม่ไปได้ใช่เปล่า
แม่ไปได้
เหรอ
อืม
อืม
อเล็กจะทำอย่างนี้โอ้แม่ไม่ไปแม่ไม่ไปแล้วก็แม่แม่ปิดประตูแล้วก็อเล็ก
ใช่อเล็กจะดีใจมากใช่ แม่อเล็กชอบแบบแกล้งไงแกล้งไง
เอาน้องไปด้วย
เอาน้องไปด้วย อ๋ออเล็กจะเรียกเพื่อนมาใช่ไหม ใช่เปล่า ก็ให้เพื่อนมาสิแม่อยู่ อ้าวไม่พาเพื่อนมาหินเซอร์มามาน่ะ
Mamma kan, kan inte han med, medans ni är borta, kan inte han hämta sin kompis? Så kommer jag sitta i mitt rum så kan de vara i vardagsrummet.
Din kompis?
Hans kompis.
Jo, mamma säger ju det om att han kan ta med vänner och besöka där mamma kommer och hälsa mamma.
Men medan ni är borta nå. Då han kan ta.
Nej, jag spör han om att.
Men jag ser.
Aha.
Kan han?
Absolut, absolut.
Du kan inte tänka på ham, vad han tänker.
Och mamma, när jag inte tänker på honom så ska ni klaga. När jag tänker på honom ska ni
Bra.
kan säga att jag inte spör.
อืม
You're so weird.
เหรอ
Hey, Alex.
อเล็กอายใช่ไหม
Hey, Matthew.
อายเพื่อนใช่ไหมแม่กับพ่ออยู่อายเพื่อนใช่เปล่า
På my eye.
เออ แมทธิวไม่อาย แม่ออกไปข้างนอกกับพ่อกินกาแฟนะ
อือฮึ
ได้เปล่า
แล้วก็แม่ปิดประตูก็ไอเพื่อนมา
มาบ้าน
มา มา
มาเพื่อนมาบ้านไหมเพื่อนมาบ้านฉันไหม
อะ อืม
เออ
อเล็กจะทำ
เอออเล็กจะทำ
แล้วก็ถ้าเพื่อนมา
อืม
ผมจะนั่งที่ห้องผม
อืม อืม อ๋ออเล็กพูดรีบพูดเลยเหรอ อืมถ้าแม่ไม่อยู่อเล็กรีบพูดเลยจะเอาเพื่อนมาใช่ไหม
อืม
อืม ใช่ไหมอเล็กน้องพูดถูกป่ะ <laughs> เอาป๊าป๊าอยู่เพื่อนก็มาได้ Han förstår ingenting.
Nej.
Förklara han lite.
ถ้าเพื่อนมาแล้วก็พออยู่ตรงนี้แล้วก็พอลองเพลงแล้วก็เพื่อนไป
เออ อ๋อพ่อร้องเพลงแล้วเพื่อนต้องไปแน่ๆเลยเพราะพ่อร้องเพลงไม่
Um,
เพราะ
mamma sa, mamma sa att Alex, Alex eller mina kompisar får komma om du är hemma. Även bara imorgon.
Får komma om jag är hemma.
Och sen säger jag om du sjunger så kommer de gå.
Nej, I sing good.
Ja.
อเล็กบอกว่าถ้าสมมติเพื่อนมาแล้วพ่ออยู่บ้านแม่นบ่
You buy if I sing?
ถ้าสมมุติว่าพ่อพ่อร้องเพลงนี่เพื่อนสิขอโตวกลับไปก่อนเลยถามว่าพ่อร้องเพลงดีบ่อเล็ก
ครับ
อ่ะป๊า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 สิงห์บรอ
Mm.
Ja.
ไห
Ah,
น
too sexy for my shirt. Too sexy for.
Too sexy for my church, church, church.
โอ้โห แซ่บบ่
อือฮึ
อืม
แม่ต้องชิม
แม่ไม่ชิมครับ
เอาแม่ต้องชิม
แม่ไม่ชิมแม่มีแกงเปิดอเล็กทำให้อยู่ไง
แม่จะกินอะไร แกงเป๊ะ
แกงเปิดกับข้าวแค่นั้นแหละ
แม่พูดอย่างนี้อ๋อ แม่จะกินแกงปลาแล้วก็น้องพูดอ๋อแม่จะกินอะไร
แม่ก็จะกินแกงเปิดไงก็แม่บอกอยู่ โอเคเปล่า
Mm. Mycket smart.
Jag menar, vad är det?
อีสานมอดอ่ะอเล็กหลอกอย่าฟอมามา
Enkel göra. Jag också göra.
Sure. Sure you can make.
ยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มก่อน
Sure you can make make Isan food for mama?
Mm.
Sure? Oh.
Mm.
I waiting for you.
ลืมโชคดี
Oj.
โชคดี เพราะว่าทาโกะอร่อยมากแล้วก็แม่ทำอาหารอร่อยมากๆวันนี้พอ
ผมดีเพราะว่า โชคดีเพราะว่าแม่ทำอาหารอร่อยจริงๆแล้วมากๆแต่ว่าแม่ทำอาหาร
แม่ไม่ได้ทำครับอันนี้ ขอบคุณพ่อ
แต่ว่าแม่ทำอาหารอร่อยจริงๆแล้วมาก
ยอแม่นขอบคุณพ่อครับ
ๆขอบคุณครับพ่อ
Oh. I
โอ้
อืม
ผมขับอะไร
อืมน่ารักมากอเล็กเป็นคนทำกับพ่อใช่ไหม
มา
อเล็กเย็นปะป๊าป๊าเอเลอป๊าป๊าเย็นปะได
อย่าอย่าปะ
Han hjälper mig.
Tror ikke det.
Han hällde upp det, han hällde upp det. Os. Ingen mer.
อืม
อร่อยไหม
Because he not cut onion. He not do this. Oh, yeah.
โอ้โอ้ง่วง อยู่ซื่อๆก็ง่วง
You want to go out and drink coffee? Sure you have power? <laughs> Oh. <laughs>
อ่ะก็ง่วงอ่ะก็ยังไม่ได้ไอ้นี่อ่ะก็ยังไม่ได้นอนก็กินกาแฟสิ
Yeah.
เอ่อพรุ่งนี้ พอมีแข่งบอล
อืม
แล้วก็ เอ่อหลังจากแข่งบอล ผมอาจจะไป ทรมโปลีนนะ
ที่ไหน ที่ไหน
Turbo vi ska till Gross.
อือฮึ
Skulle kanske dit.
När då?
Efter matchen klockan ett.
Pussen.
Jag kommer gå dit med fotbollskläder.
Mm.
Jag kommer gå dit med fotbollskläder. Jag, jag kommer bara byta mina strumpor.
Er du samtale ferdig? Spørre mamma har penger?
Oj.
Nej, mamma.
Mamma, jag missade.
Min, mina vänner äh, spöade mig. All, alla mina vänner kan, så jag sa jag får kanske. Skrev jag. Jag får kanske.
Ja.
Då ska jag inte bli med.
Mm.
Nej, dessutom kommer det vara en förälder där.
Ikke bra å gå og besøke tante?
Jo, jag vill gå och besöka inte.
Så.
Mm? Vil ikke gå besøke tante? ถามว่าบ่บ่อยากไปเยี่ยม
Jo. Vi har inte sett henne på flera år.
แม่ป้า แม่ป้าบ่มื้ออื่น
Vi har inte.
มื้ออื่น
Jag, jag, jag har bara gått här
มื้ออื่นเพิ่นสิไปเล่นกับหมู่อีกหั้นนะนะอืมเล่นกับหมู่ทุกมื้อเลย
två år.
ไปเล่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปเล่น
Länka pigg.
เพิ่นบ่ได้ไปเล่นอยู่บ้านหมู่เด้จ้ะออกไปเล่นในสนาม สนามกว้างๆ สนามเด็ก
Men jag får, men jag får inte gå hem till personen.
เล่นน่ะนะ Jeg snakker om du ut og leke, du ikke leke hjemme hos venner, dere være ute, sier mamma om.
Det är jättebra.
Leke ute på lekeplass, sier mamma.
Mm.
Mycket bättre än att vara inomhus.
Mm.
Sen var det sen vet du inte heller inne snart.
N- när det är sommarferie. Jag vet inte jag kommer vara ute.
Summer มาแล้วแมทธิว Snart นี่แหละ แล้วก็ du kan leke hver dag บอกให้เพิ่นว่าเออ summer มาแล้ว อีกบ่ดน summer ก็มา
Mm, och det där.
ได้เล่นแท้ๆแหละข้างนอกอ่ะว่า
Ja. Och ni vill att jag ska gå ut och leka. Och det är därför jag ska ut imorgon.
Imorgon.
Vi tar det imorgon. Okej?
He said yes. <laughs>
เหลือไหมอิ่มไหมเนี่ย อิ่มเปล่า
Mm.
เหรอ จริงๆอือฮะโอเคเจ้าสุผู้สุคนก็ได้คอยกับสิไปกินข้าวคอยคือกันล่ะจ้าเพราะว่าแกงเปิดไว้แล้วก็โหลดคลิปโหลดหยังเฮ็ดไปจังซี่นะจ้ามื้อนี้บ่ได้ลงคลิปเอ่อช้อปปิ้งประจำสัปดาห์ให้เด้อจ้าแล้วก็เอ่ออาทิตย์หน้ามี plan ว่าสิไปเยี่ยมพี่สาวต่างเมืองนะจ้ะอันพี่สาวที่เป็นอันเมเซียวกันตั้งแต่สมัยเด็กน้อยเนาะจ้ะนั่นล่ะเพิ่นอยู่ต่างเมือง แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงอาทิตย์หน้านี่เป็นเทศกาลไข่จ้ะเดี๋ยวก็สิไปอันรวมรวมกิจกรรมกับเพิ่นนะอาทิตย์หน้าเนาะจ้ะจั่งใดวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าพุ่นละเนาะจ้ะนั่นล่ะก็ก็มี plan ไว้นั่นนะก็มี plan ไว้ว่าเออเดี๋ยวสิพาเด็กน้อยไปไปไปเยี่ยมญาติในจักหน่อยจั่งซี้นะจ้ะนั่นล่ะโอเคจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายกันขับรถปลอดภัยส่งเล่นสงกรานต์แบบระมัดระวังด้วยจ้ามื้อนี้ไปก่อนสวัสดีสวัสดี
แกครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย